โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผม ใน เกม Minecraft เอาใหม่ ขอเทสนะครับ โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมในเกม Minecraft 0.15.0 ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนประตูทำประตูมิตินะครับ บางคนไม่เคยทำนะ นี่ครับทำก่อนอื่นสร้างห้องก่อน อันนี้สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยเล่น Minecraft สำหรับมือใหม่จริงๆนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี ไออะไรเนี่ยลืมอะครับผมไม่รู้จักชื่อ บล็อกสโตนมั้ง แล้วก็ไฟแช็ก วิธีวางก็จะใหญ่เล็กก็ได้ แต่อย่าเล็กมากเกินไปเตี้ยเกินไป ไม่สูงเกินไปนะครับ ฮะ
ไม่กินข้าวป่ะภูมิเนี่ย ฮะ
ทำอย่างนี้นะครับ
พอเดินหน้ากัน
นี่ ทำอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะลองอย่างนี้ ได้แล้วครับ ดูไว้นะครับ นี่ครับนรก เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่านรกเป็นยังไงครับ สำหรับมือใหม่แท้ๆ อันนี้สำหรับมือใหม่จริงๆครับ
นั่งนี่นะพ่อเดี๋ยวไปกินข้าวเป็นเพื่อนก่อนนะ
ครับ เดี๋ยวรอเลย มายัง ยังไม่เสร็จเหรอ แหกก็เนี่ย เฮ้ย แลกแลก เฮ้ยเฮ้ยแลกแลก โอ้ไม่เข้าละ ไม่ไรก็ว่า เอาละครับ มาอยู่ในนรกสุดอันตรายแล้วนะครับ นี่ อ้าว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไร กลับ เข้าแล้วก็กลับ รอครับ รอ แหลกมากเกมนี้ มันบั๊กอ่ะ บั๊กอ่ะ หากแหลกตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมว่าแล้ว อ่ะ โอเค ก็จบไปแล้ว ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Minecraft 0.5 อันนี้สำหรับมือใหม่เท่านั้น
มีไฟเพราะว่าพอมา
โอเค